สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สาม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า บาร์เซโลนาจะพบโอลิมเปียกอส ไครัตอัลมาตีจะพบกับปาฟอส เวลาตีสองนิวคาสเซิลจะพบกับเบนฟิก้า พี เอส วี เอลเฟนจะพบนาโปลี ไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมง ยูนิยงแซงกิรุสจะพบกับอินเตอร์มิลาน โคเปนเฮเกนจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ บียาร์เรอัลจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และอาร์เซนอลจะพบกับแอตเลติโกมาดริด ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตนะครับ โปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้า เมลเบิร์นซิตี้จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอุลซันฮุนได เอฟ ซี จะพบกับซันเฟรชเช่ฮิโรชิมา เฉิงตูหลงเฉิง เอฟ ซี จะพบกับยะโฮ เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเซี่ยงไฮ้พอร์ตจะพบมาเชดาเซเวีย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาชาบับอาอาลีจะพบนาซาบ และเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีอัลฮิลาลจะพบกับอัลซาด ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport นะครับ และโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเอ็ด เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเฮาซิตี้จะพบเลสเตอร์ซิตี้ มิลวอลจะพบสโต๊กซิตี้ แบล็กเบิร์นโรเวอร์จะพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อิปสวิชทาวน์จะพบชาร์ตัน พอร์ตสมัธจะพบโคเวนทรี เพรสตันจะพบเบอร์มิงแฮม ดาร์บี้เคาน์ตี้จะพบกับนอริช และเวลาตีสองบริสตอลซิตี้จะพบกับเซาท์แฮมป์ตัน ก็มีบางคู่ที่ทางโมโนแม็กถ่ายทอดสดด้วยนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ